สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้
ค่ะ กลับมาพบกับช่วงหมอความชาวบ้านนะคะวันนี้เจเล่แล้วก็พี่ต้อยค่ะ
สีสดใสเลยนะครับปีใหม่แล้วนะครับเป็นไงบ้างไปเที่ยวไหนมาเปล่า
อ่า ก็ จะบอกว่าไม่ได้ไปอ่ะ
<laughs> งานเยอะใช่ไหมเอาละครับเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับก็ไปยากเหมือนกันนะครับในงานด้านของสื่อสารมวลชนก็ลำบากนิดนึง
<laughs> ค่ะ แต่ก็เพื่อที่จะเอาเรื่องราวต่างๆมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบเนาะ
นะ หลายๆท่านคงจะสนุกสนานนะครับกับการเดินทางบ้างก็ระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายที่ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหก็เป็น ถือว่าต้นปีเลยทีเดียวนะครับอันนี้เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าทำงานได้1
ค่ะ
ปีนะครับทางบริษัทเนี่ยได้แจ้งในที่ประชุมว่า
ค่ะ
ทางพนักงานเนี่ย คนใดต้องการลาออกเนี่ยนะครับก็ให้ยื่นการลาออกได้2 ครั้งใน1 ปีนะครับแล้วปัญหาเกิดยังไง
อ่า ใช่ ค่ะ ประเด็นนะคะ เขาบอกว่ามีข้อสงสัยจากพนักงานค่ะ
อืม
ที่เขาเนี่ยต้องการที่จะลาออกจากบริษัทหนึ่ง แต่ปรากฏว่าทางบริษัทเนี่ยได้แจ้งค่ะในที่ประชุมว่าถ้าพนักงานคนใดต้องการลาออกให้ยื่นวันลาออกได้2ครั้งใน1 ปีนะคะ
อืม ครับ อืม
คือ1กุมภาและ1กันยาเท่านั้น
รายละเอียดเป๊ะไปเลย
เขาถามว่าตรงนี้นี่มันทำได้หรือเปล่าบริษัทออกกฎแบบนี้ได้ไหมนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ยื่นลาออกตามที่ระบุไว้เนี่ยจะต้องเสียค่าปรับด้วยนะ
ทำไม ใช่ เป็นเงิน
ถึง 15,000 บาท นะคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่พนักงานก็ไม่อยากจะพูดถึงไม่อยากได้ยินว่าอย่างนี้ฮะ
แต่เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เจ้านายพูดในที่ประชุม
<laughs>
แต่ไม่ได้มีใครเซ็นรับทราบไม่ได้มีอะไรขึ้น คือเหมือนแบบทุกคนก็ด้วยความที่เราทุกคนก็เป็นแบบลูกน้องเนาะก็อาจจะเกรงอำนาจแล้วก็บารมี
ถ้าเขารับฟัง รับฟัง
<laughs> ก็ต้องจ่ายเงินเดือนอยู่อะไรอย่างนี้
สงสัยอันที่เก่งนี่เป็นที่ยอมรับไปเลยหรือเปล่านะการที่นิ่งเฉยเนี่ยนะประมาณนั้นแหละเอาละครับ
นั่นสิคะ ไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธนะคะ
อ้าวเขาก็มีคำถามมา
ค่ะเขาถามว่าถ้าเกิดว่า
คำถามที่หนึ่ง
ลาออกไม่ครบ30ถ้าเขาจะลาออกเนี่ยแต่ทำงานเนี่ยสมมติว่าอีก15วันนะคะจะลาออกแล้วคือแจ้งไม่ครบ30วันเนี่ยมีความผิดไหม
ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็ถามว่าแล้วถ้าลาออกแบบนี้เงินเดือนเดือนสุดท้ายจะได้ไหมแล้วถามที่ถามเมื่อสักครู่นี้นะคะถามว่าไอ้ที่
ครับ
15,000 บาทเนี่ยถ้าไม่ได้ออกตามที่ระบุตอนแรกเนี่ย
อืม
ต้องเสียด้วยหรือเปล่า นะคะตรงนี้
เอา
ก็เป็นข้อสงสัยนะคะเราก็สงสัยเหมือนกันว่ายังไง
นะครับ เราก็เป็นพนักงานเงินเดือนเหมือนกันนะครับมนุษย์เงินเดือน
ใช่ ค่ะ
เรื่องนี้เราก็คงต้องไปสอบถามท่านทนายของเราว่า
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว เราจะทำยังไง
จะทำยังไงใช่ค่ะ
โดยว่าที่เราไม่ยกมือเราไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้เซ็นรับรองอะไรประมาณนี้แต่เป็นกฎที่บริษัทตั้งขึ้นมานะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ มันบังคับตามนั้นได้เลยหรือเปล่า
เรานิ่งเฉยไปแล้วไม่ยกมือเลยเป็นเรื่องเป็นราวไปเอ้าอันนี้ไปถามทนายครับ
ค่ะไปฟังคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับทนายครับ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะต้องสวัสดีปีใหม่คุณทนายด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทนายด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวไหนบ้างเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ
โอ้โห
<laughs>
เอาละครับ
งานเยอะใช่ไหมคะช่วงนี้
งานเยอะ
มัน
งานอาชีพ
การจราจรมันมาก
ค่ะ
คนไปเที่ยวเราต้องไปเที่ยวหลังปีใหม่
ช่วงนี้คนไปเที่ยวเยอะ
ใช่ถึงจะสนุกนะ
ครับ
ค่ะบางทีบอกว่าไปกันเยอะแล้วมัน
แต่ก็คง
จะเดินทางก็ลำบากจะกินก็ลำบาก
อืม
เนาะแต่ก็มันเป็นช่วงไงที่แบบคนจะได้หยุดยาวๆกัน
ใช่
ครับก็ยังไงก็วันนี้เป็นเรื่องของ กฎกติกา
ค่ะ
ระเบียบ
ค่ะ
บริษัท
ครับ
ทำขึ้นมาแล้ว ผู้ที่ทำหนังสือสอบถามมาเอ๊ะทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นข้อแย้งข้อตกลงกันหรือเปล่าแล้วเขาทำอย่างเงี้ยเขาจะมีสิทธิ์อะไรได้บ้างนะฮะในเบื้องต้นก็ได้คุยไปทนายว่าเป็นไงบ้าง
อืม ก็คือ อะไรการที่จะลาออก
ค่ะ
จากงานเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายเขาบังคับเราว่าคุณต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อย1 เดือนอะไร30วันอะไรเนี่ย
อืม
ตอนนี้เขาบอกเลยปีละ2
นะ
ครั้งเขาเขียนมา
คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ขัดต่อกฎหมายอันนี้ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะการที่กฎหมายเนี่ยมันขัดกับกฎหมายเนี่ยการที่คำสั่งของคุณไปขัดต่อกฎหมายเนี่ย พนักงานของคุณยอมรับไหม
อืมเขาบอกไม่ได้มีการเซ็นอะไรเลย
มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไหม
ไม่ได้บันทึกเขาบอกไม่ได้บันทึก
ไม่มีแต่คือไม่มี
อ่า
แล้วก็ไม่ได้โต้แย้งไม่ได้การ
ใครแย้งไงคะ
อ่าครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีการบันทึกหรือไม่มี
โต้แย้งด้วย
ค่ะ
การยอมรับจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องยึดกฎหมายเป็นหลัก
อ๋อ
อืม
นะฮะ
มันก็ต้องแนวทางของกฎหมายไปเลย
คุณก็ต้องยึดกฎหมายเป็นหลักเพราะฉะนั้นไอ้คำสั่งที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้
อืมเพราะมันไปขัดกับกฎหมาย
แล้ว มันขัดต่อกฎหมายนะฮะผมว่ามันไม่น่าจะใช้บังคับได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ
แต่คือถ้าเกิดว่าลาออกตามปกติ นะคะลาออกแจ้งล่วงหน้า30วันตรงนี้ก็ยังได้สิทธิ์อะไรตามทุกอย่างปกติถูกไหมคะ
อืม อืม ใช่ครับใช่
ตามกฎหมายแรงงานใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดเขาลาออกไม่ถึง30วันก็ต้องไปดูเงื่อนไขใช่ไหมคะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สิทธิ์ที่เขาถ้าคุณบอกกล่าวล่วงหน้าคุณก็ได้มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันสิทธิ์ของคุณมีแค่ไหนเขาต้องตัดสิทธิ์คุณไป
อืม
นะฮะ
สมมติว่าทำงาน15วันอีก15วันจะลาออกก็จะได้เงินไม่เต็มเดือนถูกต้องไหมคะ
ก็คืออาจจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
นะฮะ ในลักษณะนี้ว่าคุณก็ถูกจำกัดสิทธิ์ไปบางประเภทนะฮะ
อืม ค่ะ อืมเพราะว่าไม่ได้ตามปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ตกลง
แต่ยังไง
ใช่ครับคือคุณต้องบอกกล่าวล่วงหน้า30วันโอเคคุณก็จะได้รับเงินเดือนล่วงหน้าไป
กันไว้ตั้งแต่แรก ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะ
มันเป็นกฎเกณฑ์ของบริษัทอยู่แล้วนะครับบางบริษัท
ใช่ครับอันนี้
ค่ะ
เขา
เป็นกฎหมายอยู่แล้ว
กฎหมายอยู่แล้ว
คุณกฎหมายแรงงานจะเป็นแบบนี้
ครับ
นั้นถ้าเกิด ทางบริษัทไปทำอะไรที่มันนอกเหนือแล้วที่มันขัดกับกฎหมายแรงงานเนี่ย
อืม
เขาทำถ้าคู่ความทั้งสองคนยอมรับ
อย่างนี้ ค่ะ
โอเคก็ใช้บังคับได้
เขาแจ้ง
ถ้าไม่เกิดความเร็ว
ได้ไหมคะแจ้งกับทาง กรมแรงงานหรืออะไรได้ไหมเอ่ย
เขาจะมาอ้างอะไรได้ไหมมาอ้
ไม่ได้ครับ
ตรงนี้
างไม่ได้
อ้าง ไม่ได้ครับมันจะไปขัดต่อกฎหมายไม่ได้
อืม
ใช่
อืม
เพราะว่ามันเป็นที่ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรเราไม่ได้ยอมรับนะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหลายท่านคงจะไม่สบายใจนะครับอ้าวนะการเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ทำตามกฎกติกาของ
โอเค ใช่ ค่ะ
บริษัทกฎหมายแรงงาน
ตาม
คือตามเราทำตามกฎหมายแรงงานเป็น
นะ
ค่ะ
หลักครับ
ก็ไม่คงไม่มีเรื่องราวที่จะมา ให้เกิดการ
ถ้าทางบริษัทต้องการที่จะแบบมาเรียกร้องอะไรนี้เราก็อ้างทางกฎหมายแรงงานได้
ทะเลาะเบาะแว้งกัน อืม
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วที่
เรา
หรือเรา
จะมาเรียก
เรา
จะไปสอบถามไปแจ้งใครได้บ้างคะตรงนี้
อ่า
อันนี้เขาบอกมีขอเรียกเงินคืนในกรณีอะไรนะไม่ทำไม่แจ้งก่อนล่วงหน้าใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ ใช่ค่ะ 15,000
อันนี้คือเป็นกฎที่เขาตั้งไว้
ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะ
เขาจะมาขอมาเรียกอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้า เขาไม่จ่ายเราหรือสมมติว่าเขาจะมาตัดเงินเราหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปร้องที่กรมแรงงานได้ว่าโอ
คือเรา ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เคเราถูกนายจ้างดำเนินการแบบนี้แบบนี้แบบนี้
โอเคตรง
นะ
นะฮะ
นี้ก็สบายใจได้นะคะเพราะว่ามีกฎหมายตรงนี้คุ้มครองนะ
อืม
ครับ
ครับ
คะในส่วนของผู้ทำงานทุกๆอย่างเลยนะคะ
ครับ
ก็เป็น เรื่องปกติธรรมดานะครับเราอยู่ใต้ รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกันเนี่ยยังไงมันก็
อ่า
อืม
มีกฎหมายรับรองทุกอย่างนะฮะเอาตามเราให้มันถูกต้องอย่างที่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทนายว่านะครับเราไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถดำเนินการไปตามข้อกฎหมายของเขากฎ
ครับ
ใช่ค่ะ
ระเบียบแรงงานนะครับวันนี้ขอขอบคุณทนายอีกครั้งนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของช่วงหมอความชาวบ้านแล้วค่ะพวกเราทั้ง3คนนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี ครับ